ใจงามทั้งในจอนอกจอสมเป็นท่านหญิงคนดังจริงๆค่ะเพราะล่าสุดสาวมิว นิษฐาฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสาม ปีท่ามกลางแฟนคลับกองทัพใหญ่ร่วม หนึ่งร้อย คนร่วมกันมอบเงินจากการจำหน่ายของที่ระลึกและเสื้อยืดจำนวน หกหมื่นเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเนื่องด้วยการเลี้ยงดินเนอร์น้องๆในมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการกันอย่างอิ่มหนำสำราญเรียกว่าแฮปปี้ทั้งคนให้คนรับเจ้าของวันเกิดคนสวยก็เจอเซอร์ไพรส์อิ่มข้ามปีกับเค้กสี่ก้อนจากคุณประวิทย์มาลีนนท์ผู้จัดจ่ายยศินีเนื้อหอมขนาดนี้การันตีว่าผลงานเรื่องต่อไปรักออกฤทธิ์สายสีเพลิงที่สาวมิวเล่นเป็นน้องสาวซุปตาพี่ชมพู่อารยาต้องดังไฟลุกเพิ่มแฟนคลับได้อีกล้นหลามแน่ๆเลยค่ะ
ใช่เป็นวันเกิดปีแรกเลยที่แบบหลังจากเราเข้ามาในวงการนี้แล้ว แล้วก็เป็นปีแรกที่ได้มีคนมาร่วมสุขสันต์วันเกิดเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบรักเราทั้งหมดเลย แล้วก็แบบ happy มากดีใจมากเลยค่ะน้องๆก็เล่นร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนาน ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ทำให้มิวเป็นเด็กดี